สิ่งหนึ่งที่เวลาคนสมัครงานต้อง กังวลใช่ไหมครับ หรือว่าต้องพิจารณาเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเดือนใช่ไหมเราควรจะต้อง request เงินเดือนเท่าไหร่ในตำแหน่งงานเรา โดยเฉพาะคนที่สนใจย้ายมาสาย Data ใช่ไหมครับ ก็อยากจะรู้เนาะว่าในสาย Data เนี่ยเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วเวลาสมัครงานเนี่ยจะได้ request ได้ โดยที่มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจใช่ไหม อันนี้แอดก็มีซอสหนึ่งนะครับที่ เขาจะเก็บรวบรวมนะครับว่าเงินเดือนนะครับในตำแหน่งต่างๆในสาย Data นะครับเอาจริงมีสายอื่นด้วยแหละนะครับ แล้วในบริษัทบ้านเราเนี่ยมีเงินเดือนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง โดยที่ เว็บนะครับที่ผมแนะนำก็คือเว็บนี้ adecco.co.th นะครับ ก็ลองไป search ในตัว Google ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเป็นบริษัท consult นะครับด้าน HR โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า salary guide นะครับ หรือเงินเดือนนะครับ เป็นการสำรวจเงินเดือนเนาะว่าในแต่ละบริษัท ให้ rate อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมบอกก่อนว่านี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้ก็มาแชร์แล้วกันเนาะนะครับซอสหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็พอเข้ามาที่หน้าเว็บของเขาแล้วนะครับ ก็มาตรงนี้ e-salary guide นะครับ มันก็เด้งมาตั้งหากเนาะจริงๆแล้วเขาจะเป็นไฟล์ของ PDF ด้วยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยก็คือมันจะเป็นไฟล์ที่จะบอกถึงรายละเอียดของตำแหน่งงานต่างๆนะครับ แล้วก็ rate เงินเดือนต่างๆนะครับ แต่ถ้าไม่อยากโหลดเป็นทั้งไฟล์เนาะ ก็มาตรงนี้ เลื่อนมาข้างล่างหน่อยนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าเป็น salary guide ของปี 2022 นะ ก็ค่อนข้างจะอัปเดตเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถพิมพ์ตำแหน่งงานอะไรอะไรก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่สาย Data นะ สามารถ search ได้เช่นกัน โดยที่เขาก็จะมีแนะนำอยู่เนาะเนี่ยอย่างที่ เราเคย search อะไรไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นของแอดเนาะ แล้วก็ top search คืออะไรนะครับตำแหน่งงานไหนนะครับ สมมติเราอยากรู้เรื่องของ Data Analyst เนาะ เอาจริงจะ search ก็ได้นะ แต่ผมขอกดตรงนี้แล้วกัน Data Analyst ปุ๊บ เขาบอกว่า Data Analyst เนี่ยคืออาชีพที่คอยเก็บนะครับ แล้วก็เรียนรู้ Data ใช่ไหม เพื่อที่จะหา way ในการไปพัฒนาเนาะ เรื่องของธุรกิจนะครับ ออกแบบนะครับ วางแผนจัดการข้อมูลต่างๆนะครับ เขาจะมีบอก job desc เบื้องต้นนะว่า Data Analyst คืออะไรนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ นี่อันนี้ครับคือ rate ของเงินเดือนนะครับอันนี้เขาจะบอกว่า ประเภทของอุตสาหกรรมที่งานอาชีพนี้อยู่คืออยู่ในอุตสาหกรรมไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของ Digital and Technology เนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ วิธีการดูครับก็คือตารางเนี่ยครับเขาจะ แบ่งเป็น 3 ช่องนะ ก็คือ New Graduate ก็คือถ้านักเรียนจบใหม่เนี่ยเรามาทำสายด้านเนี่ยครับ เงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับศูนย์นะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานเราไม่ได้ตังค์นะ อันนี้คือเขายังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ ถ้าคุณทำงาน 1-5 ปีเนี่ย เงินเดือนนะครับ จะอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 ต่อเดือนนั่นเอง อันนี้คือค่าเฉลี่ยเนาะที่เขาไปสำรวจมานะครับ หรือถ้ามากกว่า 5 ปีเนี่ยก็จะอยู่ rate นี้ 80,000 ถึง 120,000 อันนี้คืออาชีพของ Data Analyst นะ สมมุติผมสนใจอาชีพอื่นเนาะ เอาเป็น Data Science ใช่ไหม Data Science Data N นี่ก็ Data Science นะครับ จบใหม่เขายังไม่มีข้อมูลเนาะเป็นเลข0อยู่ แต่ถ้า 1-5 ปีเนี่ยอยู่ที่ 35,000 ถึง 40,000 นะครับแล้วถ้ามากกว่า 5 ปีเนี่ยอยู่ที่ 80,000 ถึง 150,000 เป็นต้น นะครับ ก็ถ้าดูแล้วนี่ก็ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆเนาะเหมือน Data Analyst จะได้ rate ที่สูงกว่านิดนึงนะใช่ไหมแต่ถ้าประมาณ 5 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะ พอๆกันละใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซอสหนึ่งนะที่ผมคิดว่าโอเคเลย แล้วก็สามารถนำมาลองดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่สนใจเนาะอยากรู้ว่าเฮ้ยเนี่ย Data Science Data Analyst เนี่ยแอดมันต่างกันยังไงนะครับ เอาจริงทางเพจก็เคยทำคลิปที่สัมภาษณ์ทั้ง Data Analyst Data Science แล้วก็ตำแหน่งต่างๆในสาย Data แล้วนะครับ ก็ลองติดตามดูได้เนาะจะอยู่ในซีรีส์ที่เรียกว่าสาระงาน The Series นะครับ ซึ่งอยู่ใน YouTube ของทางเพจนั่นเองนะครับ ก็ลองติดตามดูได้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านก็น่าจะได้ซอสหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่า สำคัญมากครับในเรื่องของการสมัครงานในสมัยนี้